ก็กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับฮิวโก้ไมโลขอโทษนะที่ไม่ได้ลงคลิปนานอ่ะ วันนี้พี่ก็จะมาเล่นเกมเพลงนะ ข้า ก็อาจจะเล่นไม่ค่อยดีมาก เท่าไหร่ มีใครคิดถึงไหมเอ่ยหรือไม่คิดถึง ต้องมีใครบางคนคิดว่าพี่ตายไปแล้วแน่เพราะพี่ไม่ได้ลงคลิปนานมาก วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม จำชื่อเกมไม่ได้อ่ะมาเล่นกันเลย เริ่ม เย้ชนะ อู้ชนะ เอาล่ะหลังจากที่ผม ผ่านฝันร้ายของเกมเมอร์ออกมาแล้ว <laughs> โฆษณา โอเคเราจะไปเล่นต่อนะ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะ หรือนั่นแหละ <laughs> โอเคเริ่มเพลงต่อไป เราต้องเป็นที่หนึ่ง ไม่ที่สองดี นี่กับสองอ่ะดี แต่สี่กับสามไม่แน่ใจ โอเคเขาไม่มีคนไทย <laughs> โอเคโหลดช้าว่ะแป๊บหนึ่งข้ามก่อน โอเคเริ่มละ เริ่ม ผมอาจจะไม่พูด เยอะนะเพราะมันแบบ ไงดีเราเผลอกดพลาดเนี่ย วันนี้ก็จะถ้าเราเล่นเกมแนวนี้เราจะไม่ค่อยพูดอะไรมากนะโอเคไหมทุกคน ถ้าไม่โอเคก็ ไม่ทำคลิปแล้วลาก่อน <laughs> ไม่เราทำคลิปนั่นแหละ เราต้องการ 4,000 คนให้ได้ โอเค มันคือเพลงอะไรทุกคนช่วยบอกพี่ทีคอมเมนต์มาทีครับ ผมไม่รู้ว่ามันคือเพลงอะไร คุณนึกว่าเพลงแฮร์รี่พอตเตอร์ โอเคจบเพลง3 นาทีละ มาเลย อ้าวชนะ เอ้ยยังเล่นได้ต่อยังเล่นได้ต่อ เดี๋ยว อะไร เกมนี้มันปิดเน็ตแล้วมันจะไม่ได้เล่นเป็นแบบนี้ทุกคน ผมเลยต้องเปิดเน็ตเลยต้องรับกับโชคชะตาก็คือ โฆษณา โอเคเริ่มเกมเริ่มเกมไม่พูดละ โอ้จีสับไคร No ทุกคนผมไม่ผ่าน มันโคตรเร็วมากเลยตะกี้ เร็วมาก แข่งต่อดีกว่า แข่งแล้วมันดูสนุกดิ ผมทำคลิปได้ถึงแค่8 นาทีนะ เพราะฉะนั้นค่าคลิปมันแบบแค่8 นาทีมันดูสั้นไปสำหรับผู้คนก็ ขอโทษผมทำนานกว่านี้ไม่ได้แล้ว ทำได้ถึงแค่8 นาที ขอโทษด้วย เอาแล้วอีกคนหนึ่งตายเหรอ ฮัลโหลเพื่อน นายตุยแล้วเหรอ เมื่อก่อนไอ้นี่มันตุยแล้ว มันตาย อ๋อเริ่มเกม อ้าวหงชนะ ชนะแบบงงๆ ไม่ชอบดีไซน์ โอเคตอนกี้เจอโฆษณาบ่อยมาก เพราะผมต้องเปิดเน็ตอะ โอเคตะกี้ผมผ่านแบบงงๆอะ คือจู่ๆคือแบบตัวโน้นแม่งโคตรเยอะอะแต่ผ่าน <laughs> โอ้เดี๋ยวประเทศอะไรวะนะ ผมอยากเปลี่ยน skin ตัวละครผมอะ ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปบ่อยมากนะเพราะมันเปิดเทอมแล้วอะ ผมก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปมาก ก็ตอนนี้หลังจากที่ ผมกลับมาดูช่อง YouTube ของผมก็ได้ 3,000 กว่าแล้ว เป็นอะไรที่ แปลก เพราะคลิปของผมมันไม่ได้ดีมากเลยคลิปของผมมันเป็นคลิปกาก โอเคมาเลย โอ้เชี่ยเพลงนี้ เอาจริงดิ ไม่เอาเพลงนี้ได้ไหม ก็เราอย่า ช่างเถอะเล่นไปเถอะ น้าวผมตาย ผมตาย โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ เอาไว้แค่ 6 นาทีนะเดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปใหม่ โอเค บาย ไม่มีการตัดต่ออะไร แค่มาเล่นเกมนี้ โอเค บาย